โหยเนี่ยใกล้แล้ว วันนี้เลย สวัสดีค่ะหมอโบจาก Botiya Clinic ค่ะ วันนี้จะมาพูดกันเรื่องปวดประจำเดือน สาวๆเนี่ยเจอกันทุกเดือนเลยค่ะ ว่าแบบทำไม พอก่อนมีประจำเดือนวันสองวันเนี่ยอาการปวดท้องก็มาแล้ว หรือบางคนเนี่ยจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น แน่นหน้าอก คัดหน้าอก หรือบางคนมีอาการท้องเสียก่อนประจำเดือนมาค่ะ รู้หรือเปล่าเป็นไซน์ของอะไร นี่จะเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดของประจำเดือนนะคะมันเกิดจากการที่ร่างกายของเราอะค่ะ ด้วยความที่ผู้หญิงเนี่ยเป็นหยินกับหยางใช่ไหมก็คือร้อนกับเย็นผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงมีพื้นฐานร่างกายก็คือธาตุเย็นหรือว่าธาตุหยินเป็นหลัก ถ้าเรายังรับความเย็นเข้ามา เช่น บางคนชอบทานน้ำเย็น ดื่มของเย็น หรือบางคนต้องอยู่ในที่ทำงานที่มีแอร์เย็นๆตลอดเวลา ความเย็นตรงส่วนนี้ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกค่ะ จะเข้าสู่ร่างกายของเราอะได้ง่าย แสดงว่าร่างกายของเราอะค่ะ จะรับความเย็นค่อนข้างเยอะ พอความเย็นตรงนี้มีเยอะขึ้นมาค่ะ จังหวะที่ประจำเดือนจะมา ความเย็นตรงนี้มาทำให้มีการบีบตัวของมดลูกทำให้เรารู้สึกว่าปวดท้องมากกว่าปกติ เพราะว่าจังหวะช่วงที่เราปวดท้องเนี่ยร่างกายต้องบีบเพื่อให้ตัว blood clot หรือว่าลิ่มเลือดอะค่ะ มันออกมาได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลังจากที่ลิ่มเลือดออกมาแล้วเนี่ยอาการปวดท้องก็จะทุเลาลง ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณวันถึง2วันแรกค่ะ ทีนี้เนี่ยปัจจัยในเรื่องของการรักษา ถ้าทางแพทย์แผนจีนนะคะก็จะแนะนำให้ทานยาสมุนไพรจีนก็ได้ค่ะ ลมยาได้ค่ะ ฝังเข็มได้ค่ะ ตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยช่วยให้เลือดลมของเราอะค่ะ หมุนเวียนได้ดีขึ้น บรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ง่ายขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะแนะนำก็คือลดการทานของเย็น อันนี้จะช่วยในระยะยาวได้มากกว่า หมายถึงว่าตัวเราอะต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น คนที่ชอบทานของเย็นมากๆ หรือชอบอยู่ในที่เย็นมากๆค่ะ ลองทานของเย็นให้น้อยลง หรือช่วงก่อนมีประจำเดือนประมาณ1สัปดาห์ พยายามลดการทานของเย็น หรือลดการอยู่ในที่เย็นๆ เช่น เราอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ เอาเสื้อหนาวหรือเอาผ้ามาคลุมเอาไว้เพื่อให้ร่างกายไม่หนาวจนเกินไป ปัจจัยตรงนี้ก็สามารถช่วยให้อาการปวดประจำเดือนที่เรามีอะค่ะ ลดน้อยลงได้ค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็สอบถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ